สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลูกบ้าน AB และนี่คือภาพบรรยากาศย้อนหลังกลับไปในวันที่ปิดฤดูกาลก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอสบอยกับซ้อแอน นะครับก็จะได้ แลกเปลี่ยนการอ่านจดหมายของแต่ละฝ่าย โดยโมเมนต์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งวันเกิดบอสบอยปิดวงปีที่แล้ว นะครับก็มีโมเมนต์แบบ ให้ทั้งสองคนเนี่ยเขียนจดหมาย พูดถึงความในใจให้ซึ่งกันและกันนะครับปีนี้ก็ไม่พลาดเหมือนเช่นเคยก็มีโมเมนต์แบบนี้ให้ดูให้ชมกันนะครับลองไปดูว่าซ้อแอนเขียนแบบไหนบอสบอยเขียนแบบไหนนะครับสำหรับโมเมนต์ความน่ารักของปีนี้
ผู้ใดสิอ่านก่อน
เอาของผู้หญิงก่อนเนาะอ่านของเจ้าก่อนเนาะ
ให้ไม่ยิ่งอ่านก่อน
เอออ่านผู้หญิงก่อน
อ๋อ อันนี้ของเพิ่นเตเนี่ย
เอออันนี้ของเพิ่นเขียนให้เจ้า
เขียนสั่ง
สั่นแท้ ปืด
คือความฝันคือหัวใจ 1 ปีกว่าที่ผ่านอะไรมาด้วยกันขอบคุณที่เคียงข้างยอมรับและแสดงออกให้เห็นเสมอว่าจะเคียงข้างกันตลอดไป หน่อยๆเข้มๆ
แสดงว่าของเจ้าเขียนกระดาษ A4 หนึ่งเลยมันบ่เนี่ย
ขอเขียนหลายกว่าเราอยู่
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว
เดี๋ยวจะเฝ้าบางอินมึงเห็นอย่างอยู่มึงมีหัวล้มได้เป็นอย่างอิน มึงเคยเห็นหนังโป๊ฝรั่งบ่ มีหัวล้มกันน่ะ ซึ่งแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่ได้อยู่อวยพรและร้องเพลงในวันเกิด
นั่ง นั่ง
อยู่ข้างๆพี่
นั่ง
ดีใจที่ได้มีโอกาสยืนข้างๆอยู่ตรงนี้ ขอให้พี่มีความสุขในทุกๆเรื่องประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจ Happy Birthday นะคะ Darling
เจ้านี่ผัวฝรั่งจริง นี่ดาลิง
รักมากนะคะคุณสามี รักมากนะคะคุณสามี มีเมิดเลย มีทั้งดาริ่งมีทั้งสามี
มีต้องมาปรับเปล่าก่อน
โมเมนต์แค่บอยศิริชัยเรากับแอนอรดีสู่มาน้ำกันครับตลอดระยะเวลาปีนี้นะฮะถึงจะเป็นแค่ปีเดียวที่แอนอรดีได้มา เหมือนมีส่วนร่วมในหลายๆอย่างของหมอลำใจเกินร้อยแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่มาพิสูจน์นะครับโดยเฉพาะปีนี้งานหลาย252คิวงานการแสดงพี่น้องปรบมือแน่ แทบจะไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวการเดินทาง นับไม่ได้ว่ากี่พันกี่ร้อยกิโล เดินสายตะล่อนตะล่อนไปเรื่อยๆลูกน้องศิลปินทุกชีวิตยังอยู่เคียงบ่าเคียงไหลบางวันเหนื่อยบางวันท้อ บางวันสะดวกสบายบางมือบ่ได้หลับได้นอนเพราะว่าเดินทางไกลแต่ทุกคนก็สู้มาด้วยกันผ่านพ้นไปจนฮอดทุกมือนี้ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ซอย support สนับสนุน บ่ว่าบอยศิริชัยหรือแอนอรดีสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้องค่อยเบิ่งค่อยแย่งค่อยอยู่ข้างๆอยู่ตลอดยอมรับในการตัดสินใจของบอยและก็แอนสนับสนุนทุกคนบ่แม่นแค่บอยศิริชัยหรือแอนอรดีแต่พี่น้องยังแบ่งปันน้ำใจฮอดสมาชิกตั้งแต่แม่ครัวหางเครื่องนักดนตรีหรือคอนวอยแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ใจเกินล้านอีหลีครับ
และนี่คือความรู้สึกของบอสบอยกับซ้อแอนที่แอดมินหยิบย้อนมานะครับ ก็ผ่านมาค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วแหละ แต่แอดมินเพิ่งมีเวลานะครับ เลือก ช็อตนี้ขึ้นมา เพราะว่าช่วงนี้บอสบอยซ้อแอนก็พัก นะครับ ในช่วงของเวลาพักดังนั้นก็เลยหยิบบรรยากาศหน้าเวทีวันนั้นมาฝากแฟนคลับนะครับ FC ช่องไทยสารคามพาเพลินให้ได้ดูได้ซึ้งกันอีกหนึ่งรอบนะครับ